เรามาช่วยน้ำท่วมที่สุโขทัยนะครับ ระหว่างทางก็จะเห็นน้ำท่วมที่ ในเมืองครับ บางถนนบางเส้นก็ถูกตัด
สามหนึ่งนะครับนครราชสีมานะครับมาช่วยเหลือเบื้องต้นของญาติโยมที่ติดอยู่ข้างในประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ท่านเนาะโดยเฉพาะจะมีเด็กอยู่ประมาณ ยี่สิบ คนนะครับเด็กเล็กนะครับแล้วก็คือน้ำกระแสน้ำ